สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยานะคะสำหรับวันนี้เป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเชิญรับชมนะคะ ว่าตลอดทั้งเดือนมีกิจกรรมอะไรดีๆ เด็ดๆ เด่นๆ กันบ้างค่ะ เชิญรับชมค่ะ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระบบบัญชาการเหตุการณ์ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์ โดยมีนายแพทย์พูนราบฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ เป็นประธานณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมพิธีเปิดโครงการอยุธยาไดรทูสู้โควิด สิบเก้า โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานณสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันลงตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรด่านหน้าและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุก ที่โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน โดยมีนางสาวนชนาถประทีปพีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมแนะนำแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ในการตรวจค้นหาเชิงรุก และกำชับแก่ผู้แทนบริษัทให้ดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดทั้งภายในและภายนอกโรงงาน ณ นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุก ในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม ณ หมู่ สี่ ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุก จำนวน หกร้อย คนในพื้นที่อบต.พยอม โดยมีนางสรัญพัฒน์ ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม ณ อบต.พยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมนางกันวราอารีรัตน์ ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบข้าวสาร หนึ่งร้อย ถุงให้โรงพยาบาลสนามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมเยี่ยมการจัดบริการโรงพยาบาลสนามในส่วนการแพทย์และสาธารณสุข โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานรับมอบ ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์หันตา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระบบบัญชาการเหตุการณ์ด้านการแพทย์และสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สี่ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบเว็บเอ็กซ์ โดยมีนายแพทย์พูลลาภฉันทวิจิตรวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สี่ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุก ชุมชนอาคารสงเคราะห์เขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เป้าหมายจำนวน สามร้อย คน โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะตรวจเยี่ยม ณ บริเวณป่าโทน หน้าสำนักงานธนารักษ์พื้นที่พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการอบรมปฐมนิเทศ แพทย์ ทันตแพทย์ ผู้สำเร็จการศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมทัศนี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุก เป้าหมายผู้เข้ารับการตรวจจำนวน หนึ่งพันหก คน ที่บริษัทโตโยไซกันประเทศไทยจำกัด ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะสอง โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม พร้อมแนะนำแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ในการตรวจค้นหาเชิงรุกและกำชับแก่ผู้แทนบริษัทให้ดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งภายในและภายนอกโรงงาน ณ สวนอุตสาหกรรมโรจนะสอง ตำบลบ้านช้าง อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ชี้แจงการบริหารจัดการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไป โดยมีดอกเตอร์สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์อาจหานักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ศูนย์อุตสาหกรรมไฮเทค ตำบลบ้านโพ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติการตรวจค้นหาเชิงรุกเป้าหมายผู้เข้ารับการตรวจวันละ หกร้อยห้าสิบ คน โดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะตรวจเยี่ยม พร้อมแนะนำแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ในการตรวจค้นหาเชิงรุก และกำชับแก่ผู้แทนบริษัทให้ดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทั้งภายในและภายนอกแคมป์ ณ แคมป์ก่อสร้างห้างเซ็นทรัลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันเป็นประธานการประชุมปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ณรงค์ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สรุปผลการตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ รอบที่หนึ่ง โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายแพทย์ณรงค์ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พัฒนาติดตามคุณภาพข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายเทพศักดิ์อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานรับมอบวัสดุเครื่องอุปโภคบริโภคจากมูลนิธิรักไทย ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายเทพศักดิ์อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานประชุมชี้แจงโรงพยาบาลเอกชน เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเอกชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์อาจหานักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่เตรียมความพร้อม การเปิดตลาดกลางเพื่อการเกษตร ณ ตลาดกลางเพื่อการเกษตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก Active Case Finding เจ้าหน้าที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ห้องประชุมบึงพระรามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนครินทร์อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุม แนวทางการดำเนินการออกเยี่ยมชุมชนแออัด ในเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และเทศบาลเมืองอยุธยา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมมหาธาตุชั้น สี่ ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายเทพศักดิ์อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานรับมอบวัสดุเครื่องอุปโภคบริโภคจากมูลนิธิรักไทย ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายเทพศักดิ์อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายนครินทร์อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ ร่วมรับมอบข้าวกล่องจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง เบเกอรี่จำนวน หนึ่งร้อย กล่อง และน้ำดื่มขนาดกลางจำนวน หนึ่งร้อย ขวด จากชมรมแอคโคเพื่อสังคม พร้อมเงินสดจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท จากบริษัทเอ็กโคประเทศไทยจำกัดเพื่อสนับสนุนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานรับมอบ ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชมงคล ศูนย์หันตา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายนครินทร์อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมลงพื้นที่แนะนำเรื่องการดูแลตนเอง รวมถึงการจัดสวัสดิการทางด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในการมอบสิ่งของ ณ ชุมชนอาคารสงเคราะห์เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณกันวรา อารีรัตน์ ประธานแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ติดตามผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ และผู้ด้อยโอกาสในสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อช่วยเหลือและติดตามการดูแลจำนวน สาม ราย โดยมีนางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานนำคณะลงตรวจเยี่ยม ณ อำเภอบางปะหัน อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลภาพของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ อยากจะส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์เช่นนี้นะคะ สามารถส่งตรงหาเราได้ที่ช่องรับส่งข้อมูลเว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ส่งตรงถึงงานประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ และภาพเหล่านี้นะคะก็จะถูกเผยแพร่ไปในหลาย ๆ ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Facebook ก็จะมี สอง เพจนะคะ งานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และ Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ YouTube ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ แล้วเราก็ไป search ที่ Channel สีสันสาธารณสุขอยุธยาค่ะ ก็จะพบกับรายการของเราเช่นนี้นะคะ สามารถดูย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูรายการณปัจจุบันก็ได้ค่ะ และพบกันใหม่นะคะกับกิจกรรมดีๆเด็ดๆของแต่ละเดือนได้ในเดือนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ